พ่อโทรศัพท์
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เปิดโทรศัพท์ในป่า
ว่าหัดได้ยินอีหยังเหม็นๆก่อน
เกือบตน
เหม็นหยังก่อนแม่แหม่ม
ตดอีแม่เม้นตนแม่
แค่แค่ต้นหมา นี่เอาเตรียมไปให้ขนมให้กินนี่นี่สิกินบ่
อันนักแพ้ว่าเป็นต้นอีแม่พะนะ
ไม่ได้กินแล้วสิติดใจเด้ อ ไม่ได้กินแล้วบ่บอก
อย่าเสียงดังเด้อพอดีด่าเขาเด้
โลโลโล
เพื่อนดีเพื่อนเด้
สวัสดีค่ะ
เอ อเอาเอา
เวทีทำการแสดง เคลียร์ตดหมา เรคคอร์ด
เขียนต้นหมา นั่งอยู่ในท่ามกลางเขียต้นหมา
เพิ่นบ่ด่าบ่เฮาดอกมั้งหรือได
บ่ระวังเพิ่นมันเพี้ยน
โอ้
ร้านขายน้ำ
รถมันก็อย่าง
เอ้ยเขายังบ่อันนี้เด็กนะน้ำแพงนะซ้อนแพงเลย
อันใด ฟังก่อนได้เปิดฟังก่อนเดือนหนึ่ง
โอ้ยภรรยามี
พี่มั่นใจว่าหนู
มันบ่มีดอกมานั่งรถ
ร้องได้
ย่านหยังย่านงูบ่
แม่น
อืม
เอาโทรศัพท์ผู้ใดเชื่อ
แม่แหม่มหน่วยแม่แหม่มหน่วยซิมอยู่บ่ต้องย่าน
แม่นให้มันมาเอียกับไปก้อนหมู่เท่านั้นล่ะนั่งลง
อืม
ไปได้ไหมเอา แม่โทรศัพท์แม่เชื่อมบลูทูธเลย
บ่นะ
โทรศัพท์ไป
บ่ได้เชื่อมเด้
โทรศัพท์ยายเอิญค่ะ
ปาดวิว
ป้าผมเป็นของยายยายไม่เคย
ป้า แม่บ่ได้เชื่อม
วิวแบบดีข้างหลังเป็นสระน้ำ
เออ
สระว่ายน้ำส่วนตัวพร้อม
บ่ได้เปิด
ผู้ใด
ของพ่อเติง
ของเจ้าของตัว
โทรศัพท์อยู่บ่
ของเจ้าของเป็นคนเปิด
เอาบัดนี้เถียงกัน
นั่น
เถียงกันผู้ใดต่อบลูทูธพะนะ
บ่ได้เชื่อมด้วยเหรอ
มันเชื่อมเองแต่เปิดไปมันเชื่อมเอง
มันเชื่อม
เอาของผู้ใดเปิดมันดังติ้งนิ่งมาหัน ผู้ใดเชื่อม
ของไผล่ะของฉันบ่แม่นเด้อ
ก็มีสองเคียงของเจ้าหันตัว
เชื่อมไหมเบิ่ง
อืม
เอาแล้วพี่น้องเกิดปัญหามือมิก เปิดลำโพงบ่ได้
มือมิกลืมขัดสน
<laughs> มือมิกมีปัญหาแล้ว
เพราะว่าอยู่ในรถเปิดอันบลูทูธว่าหันกับแม่นเครื่องนั่นว่าแม่นติดเครื่องไล่นี่
เอา
เครื่องนี้ผมมีซิม
มันต้องมีคนเชื่อมเพราะว่ามันดังติ้งนึงมาหัน
เอาพ่อใหญ่ปิดปิดระบอกปิดระบอก เอาแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เปิดกุญแจมันก็บ่ขึ้นบ่แม่นบ่
เครื่องมันมีเครื่องหนึงอยู่หั่นนี่มันมันบ่มีซิมนี่แหละ
บ่เพิ่นว่าเครื่องได้เปิด
เอา
ปิดให้แน่พอปิดไปซิ
บลูทูธ
มือมิกงงบัดนี้เครื่องได้เปิดบลูทูธ ผู้ใดปิดผู้ใดเปิดบลูทูธปิดเด้อหันได้ไลฟ์สดหัน
ขอบคุณพ่อชายแดนนะคะ พอพอห้าสิบ ป้าชื่อวงไหม
เปิดคลิปมาก็เหม็นโลดคลิปนี้ก็ได้
อ้าบอกกินแล้วหลายเลยเนาะ
โอ้มี
นั่น
นั่น
ไอ
พอแล้วมือมิกลืมปิดบลูทูธเปิดลำโพงบ่ขึ้น หาปัญหาพอแล้ว
เครื่องนี้บ่มีซิมนะเอาไว้เอาไว้ทาเบิ่ง
มีแล้วแล้วอืม
เอาไว้ทานั่นเบิ่งนะ
ให้พี่น้องมึงเออให้พี่น้องมึงบรรยากาศล้อมรอบมึงบรรยากาศอันหม่องนั่งไลฟ์สดมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะเฮาห่างจากหน้างานเฮาไปวัดหยัง
เบิ่งร้องเพลง
ดูใกล้ๆเด้อแกมมี่เด้อ
ก่อนเร็ว มื้อนี้เฮาไปวัดหยังก่อนเร็ว
วันห้วยหูนก
ฟัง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 
วัดห้วยฮูนกค่ะพี่น้องค่ะและอีกห้ากิโลฮอดตอนนี้มาจอดแวะพักอยู่ซีเจค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่หน้างานในข่าวว่าบ่มีสัญญาณก็เลยพากันไลฟ์สดอยู่นี่แล้วก็แวะกินข้าว ก็เลยได้พากันกินข้าวแล้วๆมานั่งอยู่นี่โลดเพราะว่า ถ้าไปวัดน่ะตอนนี้เขาเกตดินอยู่แล้วก็เห็นในข่าวว่าวัด บ่มีคลื่นก็เลยบ่ทันได้ไปเนาะค่ะมันมันเป็นวัดป่าก็สิอยู่ไกลอยู่ในป่า สัญญาณบ่มี เป็นขี้ดินขี้ฝุ่นนำก็เลยบ่ได้เข้าไป โอ๊ย อั่นแอดมินต้องถ่ายอยู่ไกลไกลเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลง มันสิติดลิขสิทธิ์ อ่าเดี๋ยวบ่ซั้นแป๊บหนึ่งสิย่างเข้าไปแล้วขออนุญาตปิดเสียงเพื่อเป็นการลบลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งแต่ภาพเนาะพี่น้อง ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณหลายๆลิขสิทธิ์แล้วย่างไกลแล้ว <laughs> เดี๋ยวปิดเสียงเอาอธิบายบอกเพิ่นแล้วล่ะ <laughs> สิปิดเสียงเอาพี่น้องเบิ่งภาพเอาขอบพระคุณหลายๆที่รับชมคลิปให้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ซูนแฮงก็บ่ได้เด้
ทักมาหาหน่อย
แม่นหยัง
ทักมาหาหน่อย
ติงแฮงซูนแฮงก็บ่ได้
มันเหม็นเลยติ
กินขึ้นแต่ว่าหั้งมีแฮง
อุ้ยมีแหง ดมโต๊ดแล้วมี
ดมซอยกัน
แม่แหม่มตดแม่แหม่มตดแม่น <coughs> ป๊าดขออภัยหลายๆพี่น้องมาไอคักแท้
โลโลโล
มินิคอนเสิร์ตท่ามกลางเคลียร์ตดหมา
บำรุงบำรุงเนี่ยเด้อ
คืน แต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าข
คนละครับเนี่ยบำรุงเนี่ยเด้อคนละครับ
ป๊าด
องน้ำจอบน้ำส่อง
คือได้กินแบรนด์ดีแท้วะพุ่นน่ะ พุ่น
ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอ
พุ่นน่ะ คนละครับต้องบำรุงเด้พี่น้องเอ้ย
จี เพียงข้างเดียว
หงบ่เป็น
แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หาเขา
มินิคอนเสิร์ตที่อเมซอน
เอาไปเพ้อไป ฝัน พันนา
อเมซอนของแท้นี่มีแต่ป่ามีสระน้ำพร้อม
อุ้ยเหม็นตด
เอา
<laughs>
เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ
เหม็นตดบ่ล่ะตัวนี้ว่ะ ขออภัยเด้อพี่น้องคลิปนี้มีคำบ่สุภาพหลายแหน่จักหน่อยหนึ่ง <laughs> เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องอย่าดราม่ากันเด้อ
ให้เจ้าของได้นั่งร้องไห้ น้ำตาไหล ปานฟ้า หัวได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
ขอบคุณพระกรค่ะ
ทุกพื้นที่
อวสาน ก่อนหัวใจหลด
บ่เคยฟัง
คือรันเวย์ทุกพื้นที่คือที่ที่ทำให้
ลา ปิดตำนานหาเขาข้างเดียว
พ่อๆแม่ๆทุกท่านมีความสุขได้
อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ว่าจือบ่ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
เคี้ยวตดมาเอาไปทำข้าวเกรียบจ้าภาคอีสานเขาบอก
อีหลีติเอาแค่ต้นหมาไปเฮ็ดอั่นข้าวเกรียบอีหลีบ่
เอาไปหนึ่ง เป็นบอกเป็นข้าวเหนียว เขาเอิ้นว่าเขาคนมา
ในละทีนี้เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายเจ้าของได้นั่งร้องไห้
<laughs> พี่น้องพู้นน่ะเบิ่งรถแล่นเวิ้นๆอยู่พู้นน่ะ
น้ำตาไหล ปานฟ้าหั
ลำโพงเราเอาอยู่
ว
หมวกเลย
บ่ได้ยินฮอดเสียงรถแล่น
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก
เอาแล้วหน่วยซิม ถ่ายรูปแล้ว
ได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาไว้สานก่อนหัวใจแหลกลานเป็นตำนานฮักเขาข้างเดียว
เอาเลย เออเก็บหลักฐาน
อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเบื่อเอาใจไปหามองเจเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว
เก็บหลักฐานแล้วแม่แหม่ม หน่วยซิม เออเปิดหมวก
อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหามองเจเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว
<coughs> อากาศเย็นแรง นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ลมเย็นเย็นพี่น้องอากาศดี
บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว
อันที่เว้าเว้าแทรกๆนี่บ่แม่นหยังเดะลางห่าลบลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องต้องขออภัยที่บ่ได้ให้ฟังน้องเต็มเต็มดีดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าจือบ่ ว่าจือบ่ว่าจือบ่หัวใจ
ถ่ายเพลงลงคลิปมันสิ
ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
ลำบากจักหน่อยหนึ่ง ต้องคอยพูดตัดลิขสิทธิ์
ขอบคุณหลวงพ่อจรัญนะคะ
เอาพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแล้วก็เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาถือเป็นการ support ช่องเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากไว้ส่ำนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เครือ เครือ
เพื่อบอก
สระเอ